สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล2นะครับผมนะฮะวันนี้ก็มานะครับพบกันในชั่วโมงวิชาพละศึกษานะครับผมในนี้เราจะมาเรียนกันในรูปแบบนะครับวิดีโอนะฮะกิจกรรมวันนี้ที่เราจะปฏิบัตินะครับร่วมกันก็จะเป็นนะครับกิจกรรมการกระโดดเคลื่อนที่นะครับผมการกระโดดเคลื่อนที่มีลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูกั๊กจะนะครับเชิญให้ครูตั้มมาสาธิตปฏิบัติให้นักเรียนได้ดูแล้วให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามได้ถูกต้องครับเชิญครูตั้มครับ การกระโดดเคลื่อนที่นะครับผม นักเรียนจะต้องย่อขาสองข้างลงนะครับย่อลงยืนเท้าให้สบายๆนะครับไม่อ้ากว้างจนเกินไปนะครับยืนให้สบายๆนะครับ นักเรียนนะครับรูปแบบนี้ย่อเข่าลงนะครับย่อ นะครับย่อแขนอยู่ข้างลำตัวไม่อยู่หน้าอย่างนี้นะอยู่ข้างลำตัวพร้อมที่นะครับเหวี่ยงแขนขึ้นอยู่ที่ระดับประมาณระดับอกของเรานะครับผมนะครับย่อตัวแล้วก็สปริงกระโดดตัวเองขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวให้ครูตั้มทำให้นักเรียนดูนะครับจำนวน5ครั้งต่อเนื่องครับผม ครูตั้มพร้อมครับ เริ่มครับ 1 2 3 4 5นะครับนักเรียนก็ทำตามนะคือการย่อเข่านะครับ และพร้อมกับเหวี่ยงแขนขึ้นมานะครับผม ขอ10 ครั้งต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนดูครับผมพร้อมเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับครูตั้มทำให้ดู10 ครั้งแล้วนะครับต้องนะครับบอกก่อนเลยครับเวลาที่นักเรียนกระโดดขึ้นนะครับนักเรียนต้องย่อนะครับเพื่อความกระโดดนะครับถ้านักเรียนไม่ย่อนักเรียนจะยืนกระโดดอย่างนี้จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวครูกั๊กจะเพิ่มอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เข้ามานะครับ ให้ครูตั้มกระโดดข้าม นะครับอุปกรณ์นะครับกระโดดเคลื่อนที่ไปหน้ากับหลังไปหน้ากับหลังนะฮะครูกั๊กก็จะมีนะครับเป็นกรวยนะครับลักษณะนี้นะครับใช้นักเรียนอยู่ที่บ้านอาจจะใช้ขวดน้ำหรือใช้นะครับ อะไรก็ได้นะครับว่า ตุ๊กตาหรืออะไรที่ไม่เกิดให้นักเรียนนะครับไม่เกิดอันตรายต่อตัวนักเรียนเองนะครับผมเดี๋ยวครูกั๊กจะวางนะครับครูตั้มก็จะทำการกระโดดนะครับในลักษณะเดิมนะฮะแต่ที่ฝึกไปเมื่อกี้คือกระโดดอยู่กับที่นะครับแต่ครูจะเพิ่มขึ้นมาก็คือนะครับการกระโดดไปด้านหน้านะครับแล้วก็กระโดดกลับหลังนะครับ จำนวน10 ครั้งครับต่อเนื่องนักเรียนดูนะครับตั้งใจดูนะครับเดี๋ยวครูจะนับให้ครูตั้มพร้อมครับเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนี่คือการกระโดดเคลื่อนที่ไปด้านหน้ากับด้านหลังแต่คราวนี้นะครับรูปแบบฝึกที่2นะผมจะกระโดดไปด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา นะครับตอนนี้ครูตั้มยืนนะครับยืนอยู่นะฮะอยู่ในด้านนี่ขวามือของครูกั๊กนะครับผมด้านขวาของครูกั๊กนะครูตั้มจะกระโดดมาด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเหมือนเดิมหลักการคือย่อนะครับย่อพร้อมกับเหวี่ยงแขนนะครับ ครับจำนวน10 ครั้งครับผมพร้อมเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม นะครับก็นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการฝึกการกระโดดเคลื่อนที่นะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับในส่วน นะครับส่วนขานะครับ ให้นักเรียนเกิดความแข็งแรงนะครับเกิดการนะครับมี balance ตัวเองนะครับในการทรงตัวที่ดีนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นักเรียนจะนะครับไปฝึกตามคุณครูนะครับ นะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็เป็นรูปแบบของการเคลื่อนที่โดยการกระโดดนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับเดี๋ยวครูกั๊กก็จะมานำเสนอ ให้นักเรียนได้ฝึก อีกต่อไปในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ